สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูง่ายๆจากหัวไชเท้า นั่นก็คือเมนูหัวไชเท้าทอด หรือกุ๋ยช่ายหัวไชเท้าค่ะ กรอบนอกหนึบใน กับน้ำจิ้มรสแซ่บ สูตรนี้ทำง่ายมาก และไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ มาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มกับกุ๋ยช่ายไส้อะไรก็อร่อย ไปดูวิธีทำกันค่ะ หัวไชเท้า1หัวใหญ่ หั่นให้เป็นแผ่นบาง ซอยให้เป็นเส้นเล็กๆ หรือจะใช้เป็นที่ขูดเส้นจะง่ายกว่าค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ในชามผสม เพิ่มสีสันด้วยแครอทหั่นเป็นเส้น และช่วยเพิ่มความหวานให้กับกุ๋ยช่ายนะคะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าด้วยเกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือจะทำให้หัวไชเท้าคลายน้ำขมออกมาเยอะค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่ว พักไว้อย่างน้อย 15 นาทีนะคะ หรือจนกว่าน้ำในตัวของหัวไชเท้านั้นจะออกมา ได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะบีบน้ำออก นวดไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำขมของหัวไชเท้าออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะ จากนั้นบีบน้ำออกให้หมดค่ะ หัวไชเท้าที่ได้จะยังมีความเค็มและความขมอยู่นะคะ เสร็จแล้วล้างหัวไชเท้าด้วยน้ำประมาณ 3-4 น้ำนะคะ จะช่วยให้ความเค็มหายไปและลดความขมลงได้ค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วบีบน้ำออกให้ได้มากที่สุดค่ะ พักไว้ในชามผสม มาเตรียมในส่วนผสมแป้งกันค่ะ แป้งข้าวโพด 6 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 100 กรัม ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ นำหัวไชเท้าและแครอทที่เราเตรียมไว้ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากับแป้งค่ะ นวดจนแป้งและหัวไชเท้ามีเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วปั้นเป็นก้อนตามขนาดที่ต้องการค่ะ ใช้ฝ่ามือกดให้เป็นแผ่นบางลงนะคะ เวลาทอดจะได้สุกง่ายค่ะ เสร็จแล้วพร้อมนำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันและใช้ไฟกลาง เมื่อน้ำมันร้อนใส่หัวไชเท้าลงไปทอดได้เลยค่ะ หมั่นพลิกกลับด้านเพื่อให้หัวไชเท้าสุกทั่วกันค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบ จากนั้นตักพักไว้บนตะแกรงเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 30 กรัม หากท่านใดชอบหวานสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ซอสถั่วเหลือง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน 5 ช้อนโต๊ะ หากท่านใดชอบรสเปรี้ยวนำให้เพิ่มในส่วนของน้ำส้มสายชูเข้าไปนะคะ น้ำ 100 ml นำไปเคี่ยวด้วยไฟกลางให้เดือด จากนั้นใส่พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะปิดท้ายค่ะ ชิมรสชาติจะได้รสชาติเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ เผ็ดหน่อยๆ มีกลิ่นหอมของซีอิ๊วดำหวานค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหัวไชเท้าทอด หรือจะเรียกว่ากุ๋ยช่ายหัวไชเท้าก็ได้นะคะ ทำง่ายส่วนผสมน้อย ทอดแล้วไม่อมน้ำมันค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มกุ๋ยช่ายเข้ากันมากๆ